โอ้โหหอยนางรมอวบๆอือหือ สุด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 ๆ อือหือ อือหือ โคตรอร่อย อือหือโคตรอร่อยอ่ะ จับเจ้าเก่าแก่นะครับอือหือ โอ้โหคลาสสิก คลาสสิกคลาสสิก อืม อือหือ อืมหมูกรอบ ร้านนี้เก่าแก่ อืมร้อน อันนี้เป็นกระเพาะ เพาะ อือหือ อือหือ อืม เออ อร่อย อือหือ ปลาหมึก อืม
ผักชีเยอะมาก
ให้ผักเยอะมากอันนี้หนวดปลาหมึกสาย อืม
อร่อยไหม
อร่อย น้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยวหวาน อืม อืม อืมอืม อืม อร่อยมากอืม อืม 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 โอ
ปุด้
นี่ฮะการกระเพาะปลานะครับเราก็ใส่เข้าไป
ปุดมาก
นี่ใส่เครื่องเคียงเข้าไป
โอ้ควันขึ้นเลย
โอ้โหใส่เข้าไปนะครับมันจะสดนะฮะเราเราต้องใส่แบบอย่างนี้ครับมันจะได้สด กรอบอร่อย หอมนี่ผมไม่ใส่นะอ่า
เดือดปุด
โอ้ย ร้อนไหมล่ะโอ้ อืม นี่ โอ้น่ากินนะครับร้อนๆเลยเดี๋ยวมาไม่ถึงเดี๋ยวมาไม่ถึงพริกไทยหน่อย
โอ้
อืมเพิ่มความหอม หอมแล้วก็เผ็ดนิดนึง อืม ก่อน
เป่าเลยนะคะ
ต้องเป่าครับ อันนี้นี่อันนี้นี่มีเข้าโรงพยาบาลได้ อืมอือหือร้อนร้อนมาก
ร้อนเลยใช่ไหม จะจะดุ้งเลยอ่ะ
เออ อืม ยังเดือดอยู่เลยอ่ะในนั้นอ่ะ
ดีอะ ไม่ไหว
อืม
ไหวไหม
ไม่ไหว ไม่ใช่ร้อน
รอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวอีกนิดนึงอีกนิดนึง จะได้ละ อืม
อร่อยไหม
อร่อย
ดูนะคะยังเดือดอยู่เลยนะคะ
อืม
ยังเดือดปุดๆอยู่เลย
อืม เฮ้ยอร่อยว่ะ อู้ร้านเสงอร่อยอุ้ย พามาเยาวราชนะครับวันแม่นะครับเรามาจอดรถตรงร้านเท็กซัสซุกี้นะครับชั้นบนจะมีที่จอดรถเราก็มาจอดข้างบนแล้วก็เสียค่าจอดรถเอานะครับมันก็สะดวกดีนะฮะ
ชั่วโมงละสี่สิบบาท
ก็เดี๋ยวเรา ชั่วโมงละสี่สิบนะครับหรือเราจะทานซุกี้เท็กซัสก็ได้นะครับเผื่อใครชอบเพราะเป็นร้านเก่าแก่
ถ้า ถ้าทานสุกี้ก็คือจอดฟรี
ต้องครบสี่ร้อยจอดฟรีครับ
สองชั่วโมง
ใช่ต้องครบสี่ร้อยใช่ไป เราเดินเล่นกัน อุ้ย ร้านนี้หอยนางรมว่ะตัวใหญ่ไปดู โอ้โห Oyster โอ้โห โอ้โหหอยนางรมตัวใหญ่มาก หอยนางรมตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะ น่าจะ ตัวละเก้าสิบเก้า หอยนางรมสุราษฎร์นี่ไง ตัวละเก้าสิบเก้าโห ใหญ่มากเลยว่ะอยากกินอ่ะ เอออยากกินอ่ะ ปรุงเลยก็ได้ครับปรุงเลยก็ได้ฮะ เรากินตรงนี้ได้ปะ ผม เออไม่เป็นไรเดี๋ยวผมยืนรอเดี๋ยวรอมาฮะ จะเอาบรรยากาศไม่ให้หรอก ตรงนี้ถ่ายรูปสวย อืม ไม่เป็นไรครับได้เลยได้เลยครับผมจะถ่ายรูปสวยๆ <laughs> ขอบคุณครับนี่ครับ โคตรอวบมาโอ้โหหอยนางรมอวบๆอือหือ สุดๆสุดๆนี่นี่เขาถือให้ กินกันแบบฝนตกกินแบบเรียวๆโอ้โห
เนี่ยเอามือเอามือ
นี่ฮะ ใหญ่ไหมล่ะ
ใหญ่มาก
ใหญ่ไหมล่ะ โคตรใหญ่อ่ะ บีบมะนาวก่อนนะโซโล่เลย อือหือ มะนาวเข้าไป เราบีบให้เธอด้วยได้ทีเดียว อือหือ บีบไป ทีเดียวอือหือ อือหือโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอออย่างนี้ อือหือเดี๋ยว ดูฮะ โอ้โคตรใหญ่อ่ะ โอ้โหใหญ่ไหม
อืม
อือหื อือหือ โคตรอร่อย อือหือโคตรอร่อยอ่ะ อือหือ อร่อยมาก กระถินกับ อือหือ
ใหญ่มาก
โอ้โหโคตรใหญ่ โอ้ยอวบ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 เหมือนคนกินฮะผมหันหน้ามาหน่อยครับคนกิน คนกินหันหน้ามาหน่อยครับ หันหน้ามาครับโอ้โห
กินยังไงก่อน แต่เข้าปากเลยใช่ไหม
ใช่ได้เลยอย่างนั้นแหละมันหลุดแล้วอืม ทำไมคนกินวันนี้หน้าบูดจังอะ
ร้อน
<laughs> ฝนตกครับไม่ชอบฝนตกโอ้โห เป็นไงฮะอร่อยไหมฮะ อืมโคตรฟิน ชอบมากอืมใครมาก็ เรียนเชิญครับอร่อยมากสุดๆว้าว ยังต่อเนื่องครับแอบกินต่อนะฮะ มัวเซ็งเฮง
เออ
ไม่รู้เหมือนกันฝนตกนี้เขาจะเล่นเหรอ แล้วเจอเดี๋ยวต้องเก็บผ้าไปฝากจอกบอกว่าจอกให้มาเอาให้บอกให้มาร้องไม่มา โอ้ถ้างั้น อันนี้ ถ้างั้นติวเตอร์ก็ต้องมาเพราะนี่เขายังมาเลย
เขามีคิว วันไหนไม่รู้
อ๋อเหรอ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ๋อ นี่ปะอ๋อไม่ใช่ โอ้โหคิวดูคิว ดูคิวดิ พระเจ้า
ใหญ่มาก
อือหือ ของกินเยอะมากครับเยาวราชอย่างที่เรารู้กันของกินเพียบ มาที่นี่แบบ มีของให้เลือกกินเยอะเยอะมากครับนี่ครับเรามากินก๋วยจั๊บอ้วนโภชนา เจ้าเก่าครับเจ้านี้แบบเปิดมานานมากนะครับ เจ้าเก่าเปิดมานานมากครับอืมแต่วันนี้คิวไม่เยอะครับ
รับใจครับพี่
ขอบคุณครับนี่ฮะ มาแล้ว อันนี้แบบ เรากินแบบธรรมดานะครับเพราะว่าเราต้องเดินกินอีกหลายอย่าง เรากลัวเราอิ่ม นะฮะเราก็กินแบบธรรมดาพอ กินแบบ เพราะเดี๋ยวกินอย่างอื่นไม่ได้ นี่ฮะ ก๋วยจั๊บเจ้าเก่าแก่นะครับอือหือ โอ้โหคลาสสิก คลาสสิกคลาสสิก อืม อืม อืมหมูกรอบ ร้านนี้เก่าแก่ อืมร้อน อันนี้เป็นกระเพาะ อือหือ อืม อืม เออ อร่อย อืม อืม หมูกรอบ อืม อืม ถามเธอเลยเอาซึม สงสารนะครับ กินแบบว่าหิวแบบว่าตักไปด้วยครับน่าสงสารนะฮะอืม มองหน้าเรากินนะฮะ เออถ่ายให้ดีกว่า <laughs> น่าสงสารไม่ปรุงเหรอ หน้าขาวเชียว อืม โอ้ อร่อยไหมคะพามากินแล้วเจ้านี้เขาชอบมาก แฟนผมมาทุกทีต้องกิน ดูบรรยากาศนะครับ โอ้ บรรยากาศ อือหือ ว้าว นี่ฮะ เจ้าประจำอร่อยมาก โอ้ยนี่ร้าน นี่ร้านปลาหมึกครับนี่ โหแต่คิวคิวเยอะมาก จะได้กินหรือเปล่าครับวันนี้ โอ้โหดูคิวครับ ดูคิวเยอะมาก พระเจ้า อ๋อบัตรคิวอยู่นี่ นี่ต้องรับบัตรคิวอย่างเงี้ย โอ้โห โอ้โห นี่ร้านปลาหมึกน้องกายน้องก้าวนะฮะ น้องกายน้องก้าวนะฮะ โอ้โห ปลาหมึกเยอะมาก อือหืออวบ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  โอ้โหเยอะมากๆครับ ปลาหมึกร้านดัง โอ้โห อดครับเราตั้งใจจะมากิน ปลาหมึกร้านน้องกายน้องก้าวนะฮะอด <laughs> เพราะว่าเรามาช้าคิวคิวน่าจะแบบเยอะเยอะมากอดไป เราก็หาอย่างอื่นกินต่อครับ ว่าแต่เราจะกินอะไรต่อดีวะของกินเยอะมากครับของกินเพียบ อือหือ เฮ้ยมีร้านนี้ปลาหมึกเรากินร้านนี้ก็ได้ มา ของกินแล้ว
นะคะพี่ไม่ต้องรอคิวนะคะได้เลย
อือหือ อือหือ
อย่างได้เลยนะคะ ครบเล็กนะพี่นะ
รอบัตรคิวใช่ปะ
อ่ะเอาไปให้เขา
ไปให้ใคร ไปให้ไปให้คนไหนเขาบอก
ไม่รู้ไปรอตรงนู้นนะข้างหลัง
อ๋อ
ไปรอข้างหลังเหรอคะ
ไปรอเขา
ไม่บินเนี่ยไปรับของที่สั่งน้ำจิ้มอ่ะ
อ๋อ
อ่าเดิน เดินอันนี้เดินตามเข้าไปอ่ะ
ได้ครับขอบครับขอบคุณครับ นี่ครับเราได้บัตรคิวมาแล้ว เราก็มาต่อแถว ต่อแถวแถวอยู่ตรงนู้นอ่าไปต่อแถวนะครับ ต่อแถวนี้ อ่านี่ครับ ไปแถวอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่ครับอันนี้เราสั่งสองไม้นะครับเป็นหมึกสายเป็นหนวดเป็นหนวดหมึกสาย สองร้อยบาท อืม
ไม้ละร้อย
ไม้ละร้อยนะครับ
ร้อน
อือหือ
ร้อนไหมคะ
ก็ได้อยู่ครับก็ฝนเพิ่งตกมันก็จะอบอ้าวนิดนึงครับแต่ก็โอเคอะครับ ได้อยู่ ไม่หรอกอยากกินไง อยากกินก็ต้องอดทนนะ <laughs> พอมาที่เยาวราชเราก็ต้องอยากกินเราก็ต้องอดทนนะจะแบบ ไอ้นี่แบบรักสบายไม่ได้นะครับที่นี่มันต้องแบบว่าลุยๆอุ้ยมีหมูชาชูแล้วนะเธอ นี่หมูอบอืม ผมน้ำจิ้มเนี่ย อืม นี่ เสียบเลยป่ะฮะ อืม น่ากินมาก อืม
ไข่น้อยจังไข่น้อย
เดี๋ยวกินตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมาตรงนี้เดี๋ยวมาตรงนี้ครับขอบคุณครับ
ที่เขาให้ไม้มาเหมือนกินหลายคน
ปล่อย
กินสองกินสองคน
ให้ไม้มาแบบเยอะแยะมากโอ้โหนี่ครับเราได้กินแล้ว ปลาหมึก อืม
ชีเยอะมาก
ให้ผักเยอะมากอันนี้หนวดปลาหมึกสาย อืม
อร่อยไหม
อร่อย น้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยวหวาน อืม อืม อืมอืม อืม อร่อยมากอืม อืม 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 เผ็ดมาก อืม
เอากินได้ไหม
ก็ เผ็ดมากอืม
ยัง เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมาก น้ำจิ้มเผ็ดจัดจ้าน หาน้ำกินก่อน
ใช่ไหม
อืม นี่ เจ๊เข่งอร่อยมากบริกูด
เผ็ดไหม
เผ็ดจัดจ้าน ไปเดินต่อหาน้ำกินก่อน บรรยากาศโคตรดีอ่ะ เราพามากิน หูฉลามกระเพาะปลาร้านเสงนะครับ ลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ
เดี๋ยวมาไม่ถึงเยาวราชไม่ได้กินกระเพาะปลา
ดูน่ากินดีแล้วก็ใช่เดี๋ยวมาไม่ถึงนะฮะ ดูแล้วมันมีที่นั่งครับเพราะว่าตรงอื่นมันรู้สึกว่าจะผู้คนแบบ เยอะมากอะไรเงี้ย
ข้าวผัดปูร้อยหนึ่งนี่เยอะไหม
จานเล็กจานเล็ก
เอาเอาเอาข้าวผัดปูจานเล็ก
พี่ชาสั่งข้าวผัดปูไปครับจานเล็กครับ จานเล็กอยู่แล้วที่นี่ครับไม่ต้องห่วง
ไม่ได้อยากขอปลาผัดแห้งด้วยแต่ อยากผัดปูไปดีกว่า ลองดู
ลองดูนะฮะเพราะเราไม่เคยกินร้านนี้นะครับลองดูครับว่าร้านนี้เป็นไงครับ ตรงข้ามกับเด็กสมบูรณ์นะครับร้านเสง จะอยู่ตรงข้ามกับเด็กสมบูรณ์ ก็อยู่ตรงตรงข้ามกับห้างทองทองใบด้วยครับ เยื้องๆกัน โอ
ปุด้
นี่ฮะการกระเพาะปลานะครับแล้วก็ใส่เข้าไป
ปุดมาก
นี่เครื่องเคียงเข้าไป
โอ้ควันขึ้นนะคะ
โอ้โหใส่เข้าไปนะครับมันจะสดนะฮะเราเราต้องใส่แบบอย่างนี้ครับมันจะได้สด กรอบอร่อย หอมนี่ผมไม่ใส่นะอ่า
เดือดปุด
โอ้ย ร้อนไหมล่ะโอ้ อืม นี่ โอ้น่ากินนะครับร้อนๆเลยเดี๋ยวมาไม่ถึงเดี๋ยวมาไม่ถึงพริกไทยหน่อย
โอ้
อืมเพิ่มความหอม หอมแล้วก็เผ็ดนิดนึง อืม โอ้โห เตรียมอาวุธกันฮะ เอาเอาร้อนแน่เลยกินได้ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
น่าจะร้อนมาก
ร้อนมากดูดิ
เพราะมันเดือด
โอ้ย ผู้ชมทางบ้านบอกให้กินเลยนะฮะอยากให้ปากพองเดี๋ยวเราเอามาชิ้นเล็กๆก่อน
เป่าเลยนะคะ
ต้องเป่าครับ อันนี้นี่อันนี้นี่มีเข้าโรงพยาบาลได้ อือหือร้อนร้อนมาก
ร้อนเลยใช่ไหม จะจะดุ้งเลยอ่ะ
เออ อืม ยังเดือดอยู่เลยอ่ะในนั้นอ่ะ
ดีอ่ะ ไม่ไหว
อืม
ไหวไหม
ไม่ไหว ไม่ใช่ร้อน
รอก่อนรอก่อน
<laughs> เดี๋ยวอีกนิดนึงอีกนิดนึง จะได้ละ อืม
อร่อยไหม
อร่อย
ดูนะคะยังเดือดอยู่เลยนะคะปุดๆเดือดปุดๆอยู่เลย
อืม อืม เฮ้ยอร่อยว่ะ อุ้ยร้านเสงอร่อยอุ้ย โดนในนี้
โดนข้าวใครไปหรือเปล่าก็ไม่รู้
อะไรนะ
สิ่งใดไม่คาดฝันเกิดขึ้น
เออตะกี้ ตะกี้อัดอยู่ป่ะ เออดีดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
แต่ไม่รู้เห็นอะไรบ้าง
เออดีแล้วดีแล้ว เหี้ย
กระเพาะปลาเมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไรนะกระเพาะปลา
นี่ฮะ กระเพาะปลาปลาดิ้นปลายังไม่ตายครับ ปลาดิ้นเมื่อกี้ โอ้โหต่อครับ มือพองเลยฮะ มือพองเลยฮะ โอ้มือพองเลยฮะ อ๋อ
พริกโขกอะต้องใส่พริกโขก
อืมว่า อือหือ ปรุงอันนี้เลยว่ะ อือหือ เปรี้ยวๆหน่อย น้ำส้ม หาจิ้มฟันแต่ขอขอพริกไทยอีกหน่อย
หมดเหรอ
ไม่หมดไม่หมดอือหือ หอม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 โอ้ยมือยังแสบมือเลยฮะ
ยังพองอยู่เหรอ
เออ
เอาโลชั่นทาไหม
ไม่ต้องชาติไม่ได้หรอกต้องเป็นอะไรเย็นๆ ไม่เป็นไร มาต่อฮะ โอ้โห ดูไอดิ
ไอร้อนยังขึ้นอยู่เลย
เออ
ของอร่อย
ของอร่อย โอ้ยร้อนนะกินไม่ได้
ร้อนไปเปล่า
อืม
มันร้อนไปเปล่า
ร้อน อืม พี่ชาเรากินบ้าง
ของคุณสงกรานต์นะคะเมื่อกี้กระเพาะปลาก็ได้ดิ้นไปแล้ว ลองชิมบ้าง
ร้อนโคตร
ต้องคนๆหน่อยให้ไอร้อนมัน อันนี้เนาะอันนี้เนื้อปูใช่ไหม
ใช่
ปู
สนุก
สนุกไหมคะ
สนุกครับ อืมร้อนไหมล่ะ
อืม อร่อย
เด็ดเลยอ่ะบอกเลยอ่ะ เออ
อืม
ชิ้นใหญ่โอ้ยไอขึ้นสีเหลืองทองสวยงาม นี่กินอร่อยต้องมากินที่เยาวราชครับ เป็นไงบ้างคุณวิชารสชาติ
อร่อย
เนาะ
คิดว่าเยาวราชอะกินที่ไหนก็ได้ ร้านไหนก็ได้อร่อยทุกร้าน
เออ เออเนาะเขาทำกันมานาน
อืม
โอ้โห เด็ดอ่ะ
อืม
โอ้โห เพลินเลยเพลินนะ งำ ว้าว
อ๋อเขาคงกะแบบว่าให้เรากินในในถ้วยนั่นแหละเพราะเขา
เออใช่เขาต้องตักแบ่งไง <laughs> เขาต้องตักแบ่งไอ้ถ้วยไง
<laughs> เราก็ไปช้อนส้อมกับเขาสุดฤทธิ์
เออแล้วก็ตะเกียบอ่ะเออ
อ่าลอง ลองชิมหน่อย
เออ
ผัดป
โอู้
อันนี้จานเล็กนะเนี่ย
จานเล็กนะเนี่ย เท่าไหร่นะร้อยเดียวขอบคุณครับ
ร้อยเดียวค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไหนลองชิมดูดิเป็นไง
อยากกินแบบแห้งๆไงก็เลย
แห้ง
กินในนี้เลยแล้วกันอืม
พอไหม อืมงำเข้าไป
อืมอร่อย
งำ
อืมชอบกินแบบข้าวผัดแห้ง
เอ่อ งำ <laughs>
ๆอืมอร่อย
โอ้โหหิวข้าวมาจากไหนเนี่ยกินมันตั้งหลายอย่าง ตะลุยกินมาตั้งหลายอย่างนี่ไปอดอยากมาจากไหนเนี่ย
อร่อยมาก อืม อืม กินก่อนนะคะ
ร้อยสี่สิบนะพี่
ร้อยสี่สิบครับผมขอบคุณครับ ครับเรียบร้อยขอบคุณครับ
เรียบร้อยนะพี่ครับ
ได้ของยังครับ
ยังฮะ
เอาของที่ครับยังของไม่ได้เลย
โอ้โหเยอะมากนะครับขอบคุณครับนี่ได้มาแล้ว ร้อยสี่สิบ
เท่าไหร่นะ
ร้อยสี่สิบบาทครึ่งโล
ครึ่งโล
อ่าแต่ร้อนมาก
ลองเลยไหม
ไม่ได้มันร้อนเกิน
เดี๋ยวไปลองที่บ้านหรือที่รถ
เออ มันมันร้อนมากครับ
เดี๋ยวไปลองที่รถ
จับไม่ได้ ร้อนร้อนมาก
เดี๋ยวเดินไปก่อน
ไป คือตอนนี้ยังกินไม่ได้ คือจะกินตอนนี้ก็เอามือขาด ครับ โอ้วันนี้เดินกินมาอร่อยมากแล้วก็ได้เก่าลัดกลับไปด้วยแต่มันร้อนยังกินไม่ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปกินที่บ้านครับวันนี้ช่องเบื่ออยู่บ้านเราก็พามาหาอะไรกินเยาวราชนะครับในวันที่ฝนพรำนะครับตอนนี้เริ่มร้อนอบอ้าวแล้วนะครับก็เดี๋ยวไว้ดูครับคลิปหน้าว่าช่องเบื่ออยู่บ้านจะจะพาไปที่ไหนนะครับวันนี้ก็คนเยอะมากนะครับสุขสันต์วันแม่นะครับทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเบื่ออยู่บ้านด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย